นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับทุกคนนะทุกคนจะจะดึงสติปอยเองทุกคนมากลัวมากเพราะว่าปอยเป็นคนที่หลุดหลุดบ่อยมากจริงมันมีคำว่าอะไรบ้างครับทุกคนไหนช่วยพิมพ์ช่วยพิมพ์มาให้ปอยหน่อยว่าเป็นคำต้องห้ามที่ห้ามพูดไม่งั้นจะโดนบล็อกนะครับมีคำว่าอะไรบ้างนอกจากคำว่าประมง ประมงอะไรอีกนะจำไม่ได้พี่อินบอกอยู่นะจำไม่ค่อยได้ ประมงเนี่ยประมงเนี่ยขายปลาหรือเปล่าคะน้องปอยไม่ใช่ค่ะ เสียใจไม่ได้ไปงานไม่เป็นไรเลยครับพี่ไมมิน ไว้งานหน้าเดี๋ยวเราอาจจะเจอกันก็ได้นะครับ <coughs> ขอหนึ่งประโยคตั้งไบโอหน่อยพี่อ่ะเพื่อนท้ามาอ่ะ หนึ่งประโยคตั้งไบโอเพื่อนท้ามา อืม เออทำไมมันยากจัง อยากกินส้มตำปูปลาร้าจกข้าวเหนียวจ้ำจ้ำเขียนอย่างนี้ไปเลยเคลียร์ปะ เห็นชื่อปอยแล้วเสียงเจ้พยูนลอยมา เจ้พยูนคือใครครับทุกคน มาลัยในตอตอ <coughs> พวงมาลัยแบบที่วางเจ้าที่หรือเออใช่มีได้มาเหมือนกันครับทุกคนช่อเหลืองๆเลยไหว้เจ้าที่ โรงเรียนมีงานกีฬาสีพอดีเลยอ๋อช่วงนี้งานกีฬาสีใช่ไหมดอกทานตะวันปลูกหรือยังดอกทานตะวัน <laughs> ปลื้มปิ่มกับวันของบาขอบคุณนะครับคนรักปอยเยอะแยะเลยนะจีไปหาไปหาปอยก็แค่ปากซอยโอ้โห บางคนก็นะบางคนก็ถามแม่บางคนก็มาจากต่างจังหวัดบางคนก็ก็อยู่ในกรุงเทพแต่ก็คือมาไกลอ่ะทุกคนก็ขอบคุณมากๆจริงนะครับ สวัสดีค่ะสวัสดี <coughs> ฟ้าหนึ่งเก้าเก้าหกสองติดหมีด้วยนะครับน้องฟ้าใช่ไหม ไม่เคยคิดว่าจะได้คุยกับปอยเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยโอ้โหขนาดนั้นเลย แต่ปอยจำได้ว่าปอยคุยกับทุกคนนะน่าจะทุกคนแหละ ทุกคนเลยแหละพี่ปอยน้องปอยไม่เห็นไลฟ์พี่ปอยนานเลยใช่ไม่ค่อยได้มาไลฟ์เลยทุกคนนี่ก็เพิ่งกลับมาไลฟ์ในรอบประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งปะปอยเพิ่งไลฟ์ตอนไหนนะครั้งล่าสุด ครั้งล่าสุดน่าจะเป็นตอนที่ไลฟ์หลังจากโดนบล็อกนะครับทุกคนนะก็น่ามาสองอาทิตย์ได้แล้วมั้งจำไม่ได้แล้ว วัยรุ่นยุคแปดสิบ คิดถึงมากขอบคุณนะครับโอเคเลยจำไว้อย่างเดียวห้ามชวนคนออกจากแพลตฟอร์ม TikTok ห้ามชวนคนออกจากแพลตฟอร์ม TikTok เช่นอย่าชวนไป add ไลน์อย่าชวนไปดูอ๋อโอเคโอเค <coughs> ก็ไม่มีนะครั้งที่แล้วก็แทบไม่มีนะมีแค่หลุดคำว่า ไม่น่าหลุดอะทุกคนเพราะปอยไม่น่าพูดชื่อแพลตฟอร์มอื่นออกหรอกเนาะอย่างเช่นแบบพูด Instagram ก็เป็น ไอ จี อย่างนี้เออไม่ไม่หลุดหรอกทุกคนเนาะพี่ปอยพรุ่งนี้หนูมีงานโรงเรียนขอกำลังใจหน่อยค่ะอ๋อช่วงนี้เป็นงานกีฬาสีป่ะใช่ไหม เพราะว่าสิ้นปีประจำได้โรงเรียนปอยก็จะเป็นงานกีฬาสี แล้วก็หลังหลังจากกีฬาสีปุ๊บก็จะเป็น วันปีใหม่จับฉลากที่โรงเรียนหลังจากปีใหม่เสร็จก็เป็นงาน จำไม่ได้แล้ว ก็ขอให้หนูสนุกกับงานกีฬาสีที่โรงเรียนนะจ๊ะแล้วก็ แข่งกีฬาให้สนุกเต็มที่แล้วก็สู้ๆเอาเหรียญทองมาให้ได้เฮ้ยทุกคนพูดถึงเหรียญทองแล้วแบบอยากจะโม้ อันนี้คือเพิ่งเป็น pop-up เด้งขึ้นมานะทุกคนนะ คือปอยอยากจะบอกว่าอันนี้ไม่ได้โมนะอันนี้ ขอพูดจริงๆนะว่าเรื่องที่จะพูดต่อจากนี้เป็นเรื่องจริงทุกประการไม่ได้มีการเติมแต่งสักอย่างเดียวสาบานได้เลยทุกคนปอยอยากจะบอกว่า <coughs> วันกีฬาสีโรงเรียนปอยอ่ะมันมีหลากหลายกีฬาเยอะมากๆทุกคนมีหลายกีฬามากมีวิ่งผลัดวิ่งเปรี้ยววิ่งร้อยเมตรวิ่งห้าสิบเมตรมีอะไรอีกนะ กระโดดไกลทุ่มน้ำหนัก แล้วก็มีกีฬาหนึ่งกีฬาที่ปอยเล่นตั้งแต่ปหนึ่งจนถึงปหกและไม่เปลี่ยนกีฬาเลยเป็นกีฬาที่ <coughs> ตอนแรกปอยเรียนห้องปหนึ่งทับหนึ่งจนถึงปหกทับหนึ่งก็คือห้องหนึ่งนะครับทุกคนนะเป็นสายเหลืองสายเหลืองก็คือเซนต์จอห์นนั่นเองนะครับทุกคนและปอยลงกีฬานั้นหกปีซ้อนกับเพื่อนเพื่อนปอยประมาณสามสิบกว่าคนได้นะครับคือกีฬาชักกะเยอร์นะครับทุกคนนะมีใครเคยเล่นไหมชักกะเยอร์ ชักกะเยอร์เนี่ยของปอยมันจะมีแค่ปหนึ่งถึงปหกหลังจากมปลายเนี่ยจะไม่มีกีฬาชักกะเยอร์แล้วเพราะว่าเขาแบบเหมือนน่าให้เด็กเล่นนะครับทุกคนนะก็อยากจะบอกว่าตั้งแต่ปหนึ่งถึงปหกห้องปอยได้เหรียญทองหกปีซ้อนครับทุกคนจริงๆอันนี้ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ไม่ใช่แต่งเติมไม่ใช่เรื่องโกหกอยากจะหาเหรียญทองอยู่หกเหรียญแต่หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับทุกคนนะอยากจะบอกว่าได้หกปีซ้อนจริงๆห้องปอยเก่งทุกคนตัวใหญ่ทุกคนนะครับ อันนี้เรื่องจริงนะเนี่ยทุกคนเบิกครีมแขนไหมที่ไหนได้แว้นไปขนาดนั้น แว้นไปขนาดนั้นสวัสดีครับสวัสดีพี่นุชด้วยนะครับพี่นุชสวัสดีครับแต่เพราะว่าพอมีรูปอยู่นะตอนตอนชักเยอะอะเพราะว่าจำได้แม่ถ่ายไว้อยู่ เติมเต็มแวะมาหาแล้วสวัสดีน้องเติมเต็มไหมนะคะสวัสดีจ้า เติมเต็มเป็นไงบ้างจ๊ะพรุ่งนี้สอบขอกำลังใจหน่อยสู้ๆนะครับน้องเติมเต็มตั้งใจอ่านหนังสือด้วยจ้ะตั้งค่าบอกที่ ตั้งค่าแบบที่บอกจะช่วยได้เยอะถึงแม้จะพูดได้แต่ก็ไม่ควรพูดเยอะโอเคครับแม่ รับทราบปีใหม่เที่ยวไหนปีใหม่น่าจะ ยังไม่ได้คุยกับเพื่อนเลยครับทุกคนแต่คิดว่าอยากแบบอยากไปกางเต็นท์อยากไปต่างจังหวัดนะครับทุกคนอืมทุกคนไปไหนกันครับปีใหม่ นี่ก็จะใกล้ปีใหม่แล้วนะนี่ยี่สิบสองแล้วนะอีกหกวันก็ปีใหม่ แล้วปะ ใช่ไหม เมื่อไหร่ปอยปอยจะเล่นซีรีส์คะ พยายาม cast อยู่ครับทุกคนช่วงนี้ก็ก็หา cast นู่นหา cast นี่แต่ว่าแต่ว่าถ้าแบบว่าเป็นซีรีส์ก็จะมี Mate The Series ครับทุกคนที่ปอยได้เล่น อี พี เก้าถึงสิบสองแต่ว่าตอนนี้ปอยก็ไม่ได้ติดตามว่าถึง อี พี ไหนแล้ว ในช่องอมรินทร์นะครับทุกคนนะเออชื่อว่า Mate The Series ปอยปอยน่าจะ on ใน อี พี เก้าก็น่าจะเป็นซีรีส์เรื่องเดียวที่จะมีผลงานในตอนนี้นะครับทุกคนนะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคนนะก็ตอนนี้น่าจะถึงประมาณ อี พี สี่ อี พี ห้าแล้วมั้งเพราะปอยก็ก็ไม่ น่าจะ อี พี ห้าทุกคนน่าจะประมาณ อี พี สี่ อี พี ห้าได้แหละก็ไปดูกันได้นะครับทุกคนนะชื่อเรื่องว่า Mate The Series on air ทางช่อง อัม พูดได้ไหมเนี่ยอมรนะครับในช่องอมรแล้วก็ในแอป V Television นะครับทุกคนนะ เคลียร์ปะ สวัสดีครับสวัสดีพอดพุทธิเมธพอดพุทธิเมธพอดพุทธิเมธทำไมชื่อคุณจังเลย พอดพุทธิเมธ อ๋อน้องพอสน้องพอสสวัสดีครับน้องพอส ปีนี้หนาวมากหนาวหนาวนานกว่าทุกปีนะว่าไปก็หนาวนะแม่รู้สึกหนาวมากเลยอะปีนี้นะ <coughs> ไปเชียงใหม่ไหมยากอยู่ครับทุกคนเพราะว่าเพื่อนปอยเนี่ยเปิด เปิดรีสอร์ทไม่ใช่รีสอร์ทน่าจะเป็นโรงแรมมั้ง ที่บ้านที่บ้านเพื่อนปอยก็คือเปิดเปิดอยู่ที่นั่นก็อยากไปอยู่ชวนเพื่อนอยู่แต่ว่ามันไกลไงทุกคนเชียงใหม่นี่แบบปอยจะเคยนั่งรถไฟไปกับเพื่อนนั่งไปสิบกว่าชั่วโมงทุกคนแล้วก็แบบเป็นรถไฟที่ไม่ได้รถไฟแอร์นะเป็นรถไฟ รถไฟร้อนอะนั่นแหละปวดตูดมากคือแบบ เหมือนมันนั่งกันเหล็กอะไม่รู้ว่าตอนนี้มันจะเป็นยังไงนะทุกคนแต่ตอนที่ปอยนั่งคือปอยมีความรู้สึกว่าปวดหลังกับปวดตูดมากจริงๆเป็นความรู้สึกเดียวที่จำได้ในวันนั้นแล้วก็ลงมาคือแบบ หัวเหนียวมากทุก คนหัวแบบ ผมเหมือนแบบไม่ได้สระมาหลายวันนะทุกคนคือแบบเหนียวแข็งเลยอะจำได้แค่นี้เลยประสบการณ์ในการนั่งรถไฟนะครับทุกคนนะหลังจากนั้นก็ไม่ได้นั่งเลยทุกคนจริงๆเลย <coughs> คริสต์มาสนี้ขอปอยเป็นของขวัญได้เปล่าโอ้โหขนาดนั้นเลยทุกคน <laughs> ขอให้งานเข้าปอยเยอะๆแล้วกันนะครับทุกคนนะคริสต์มาสนี้สาธุสาธุสาธุ เนาะช่วงช่วงที่ออกมาเอ้ยไม่ช่วงที่ปอยที่ปอยมาเป็นฟรีแลนซ์แรกๆก็แบบก็เออรู้สึกแบบโอ้โหเออรู้สึกดีเนาะมีงานมาเรื่อยๆแต่พอหลังหลังช่วงธันวาเนี่ยที่แบบว่าหลังรับปริญญาเนี่ยอันนี้คือคิวปอยว่างอะทุกคน ใช่ว่างเลยแต่ก็พยายามหา cast อยู่ อีวงอีเวนต์ก็ยังไม่มีเลยเนาะ ก็คิดซะว่าสิ้นปีคงจะแบบว่ามันอาจจะแบบมีงานน้อยเพราะว่าเข้าใจแหละสิ้นปีเขาต้องแบบต้องแบบเป็นแบบยังไงอะแบบ แบบจะเป็นงานที่ปอยเคยที่ปอยเคยทำมาก็คือแบบเปิดต้นคริสต์มาสอะไรเงี้ยก็จะเป็นตัว top ๆเลยที่แบบว่าดังๆเลยอะไรเงี้ยใช่ไหมช่วงนั้นก็คือได้ปีเดียวที่ปอยเคยได้เนาะ ก็เข้าใจแหละมันอาจจะสิ้นปีมันอาจจะแบบงานน้อยมั้งทุกคนรอปีหน้านะครับขอให้มีงานเข้าทุกคนแล้วก็ของปอยด้วยนะครับสาธุนะจ๊ะ นั่งรถไฟคือฟินบรรยากาศดีมากฟินจริงเหรอทุกคนมันก็ฟินแรกๆนะแรกๆมันก็ฟินนะแต่ถ้านั่งไกลๆมันก็แบบ มันไม่ฟินเลยอะมันแบบมันทรมานอยู่นะ ฝันดีนะครับน้องพอสพี่ปอยอิงอกหักของ <laughs> อกหักอีกแล้วทำไมวัยรุ่นอกหักบ่อยจังเนี่ยงงมากอกหักทุกวันมาเนี่ย สู้ๆนะครับน้องอิงนะอกหักไม่เป็นไรนะก็ อกหัก อะไรนะที่ <laughs> จำมุกไม่ได้ทุกคน อกหักไม่เป็นไรก็ เอ่อดูแลตัวเองดูแลคนรอบข้างให้ดีที่สุดแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปสนใจเอาสนใจแค่เรื่องที่ทำให้เรามีความสุขก็พอนะน้องอิงนะสู้ๆสักวันจะเป็นของปอยนะสาธุครับแม่นาชา ปีใหม่งานมาเต็มๆเลยปังๆสาธุครับพี่ ขอให้มันเข้าขอให้มันโดน อุ้ยพี่หนึ่งด็อกเตอร์ดาราสมีเข็มเมืองบีเขาคิดถึงบีจะจะขาดอยู่เราไม่ได้เห็นหน้าบีเลยโอ้โห บีไม่แม่งานรับปริญญาเขาเลยอ่ะเขาไม่เห็นหน้าบีเขา เขาก็ไม่อยากจะพูดอะไรแล้วว่าบี เราเลิกกันดีกว่าปะไม่เอาแล้วบีไม่สนใจเขาเลยอ่ะ ต้องเล่นบทสักหน่อยพอเจอพอเจอพี่ <laughs> พอเจอพี่หนึ่งดรดาราสมีเข็มเมืองต้องเล่นบทเป็นแฟนกันนะครับ บีบีไม่มาหาเขาอะเขาแบบเขาไม่พอใจ นี่ชอบหนีเที่ยวคนเดียวนั่งรถไฟไปสบายใจมากจริงหรอ แต่ปอต้องลองแล้วแหละเอาจริงว่าปอยแทบไม่เคยไปเที่ยวคนเดียวนะตั้งแต่เกิดมา ดูหนังคนเดียวนี่ก็แบบ ไม่แทบจะไม่เคยเลยมองดูคนดูหนังคนเดียวอะ ไม่เคยเลยแหละเพราะแบบไม่กล้าจริงๆไม่ใช่ไม่กล้าหรอกแต่ว่ามันแบบเป็นคนขี้เหงาทุกคนแบบ แบบเป็นคนขี้เหงาจริงๆนะ อืมแบบไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ติดตามตั้งแต่เล่นซีรีส์ขอบคุณนะครับ แม่แก้มแชร์มาอุ้ยพี่แพทสวัสดีจ้าพี่แพทสวัสดีครับ น้องเฟรชจี้สวัสดีจ้า คิดถึงพี่ปามากเฟรชจี้ขอบคุณนะที่มาหาวันนั้นอะ คิดถึงพี่ปามากสวัสดีพี่โปโต๊กด้วยนะครับฮะคนอะไรชื่อโปโต๊ก ขอบคุณสำหรับคำอวยพรล่วงหน้านะครับพี่ปอยขอบคุณเช่นกันนะจ๊ะน้อง อกไก่ต้องมีคนมาเออใช่โอ้โห มุกนี้แหละที่มันคาปากพี่แต่กี้ที่พี่พูดไม่ออกนะน้องเติมเต็มมุกนี้แหละนะ พี่ tomorrow is my birthday เดนริกลาบิดโอ้โหเดนริกลาบิดนี่เป็นคน national ใช่ไหมเนี่ยทางชาติใช่ไหมเอายากแล้ววัดภาษากันแล้วคราวนี้ Happy birthday โอ้ โหตาลุกวาวนะครับทุกคนอะไรสะท้อนตาก็ไม่รู้ขอบคุณพี่แพทนะครับที่ส่งกระจกวิเศษมาให้นะครับใช่กระจกหรือเปล่า ใช่ไหม ขอบคุณมากๆนะครับพี่แพทหวัง อ่ามามาวัดความรู้สำหรับ เอออวยพรวันเกิดนะครับ Happy birthday to Denrick Rabbit เออ เออ I wish you happy very very much and healthy healthy very good นะครับ นะรัก I love you จ้ะ เป็นไงทุกคน <laughs> สุดยอดไหมล่ะ เขาแปลว่าเขาดูเรื่องทุกคนใช่ไหมล่ะ เขาเขายังฝัดข้อความไม่หยุดเลยอวยพรแล้วนะพี่พี่พี่ด้าใช่ปะเดนลิกลาบิดนะ ยายตอตอคือตามช่ำตามฉันช่ำเลยทักมาทุกช่องทางไม่ปล่อยอะไร ให้มันเตือนบ้างเถอะนะน้องอิงนะเห็นมีแต่คนบอกว่ามันไม่ค่อยเตือนบ้าตอตออ่ะใช่ไหม ให้มันเตือนบ้างเถอะนะให้คนมาดูพี่หน่อยนะสามสิบแปดคนขอบคุณนะครับที่อันนี้คือคนจริงๆแล้วสามสิบแปดคนเมื่อกี้ร้อยคนนี่บอทแน่นอน <gasps> อุ้ยขอบคุณบีมากๆนะที่เอาหมวกมาให้เขาอะแต่เขาอยากได้ช่อพวงมาลัยอะบี ล้อเล่นล้อเล่น สวัสดีพี่หนึ่งพี่หนึ่งคิดถึงนะครับพี่หนึ่ง ไม่ได้คุยพี่หนึ่งนานมากใช่ไหมเพราะว่าปอยก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์ไง แล้วก็ไม่เคยเจอตัวจริงพี่หนึ่งเลยใช่ไหมพี่หนึ่งต้องมาหาปอยสักทีแล้วล่ะ อยากเจอพี่หนึ่งตัวเป็นนะครับพี่หนึ่งด็อกเตอร์นารารัศมีเข็มเมืองนะครับ พี่ทำบ่อยเที่ยวคนเดียวดูหนังคนเดียวแต่ปอยต้องลองบ้างแหละทุกคน ช้อปปิ้งคนเดียวนี่ก็ยังไม่เคยแต่คิดว่าทำได้เพราะว่าแบบแบบเวลาเวลาไปช้อปปิ้งเนี่ย เวลาคือปอยเป็นคนชอบชอบเดินแบบจตุจักรตึกแดงอะไรพวกนี้เวลาช้อปปิ้งเนี่ยคือปอยจะไปกับเพื่อนใช่ไหมแล้วปอยรู้สึกว่าแบบ ปอยสามารถเดินคนเดียวได้เพราะปอยมีความสุขมากเวลาปอยซื้อของจริงๆมีความสุขมากแต่ก็แบบ ก็มีเพื่อนดีกว่า <laughs> นะครับ แต่จริงว่าช่วงเวลาที่เราแบบว่าไปเดินซื้อของแบบว่าแบบช่วงที่เราแบบอุ้ยเรามีจับจ่ายใช้สอยอย่างเงี้ยมันมีความสุขมากเลยนะทุกคนเนาะแบบ ไปซื้อของให้เรา อ๋อมีคนเมนไปซื้อของให้เราแบบเราชอบอะไรเงี้ยมีความสุขมาก อุ้ยพี่แพทขอบคุณนะครับ ส่งไม่หยุดเลยพี่แพทขอบคุณสำหรับ อะไรนะ ขอเลื่อนเม้นลงนะครับทุกคนนะขอบคุณสำหรับดาวตกด้วยนะครับพี่แพทมีเอ่อแอนิเมชันสุดตลอดเลยพี่แพท พี่แพททำอะไรอยู่จ้าตอนนี้กี่โมง ตอนนี้ที่ไทยสองทุ่มสิบสามนะครับทุกคนลองแล้วจะติดใจต้องลองแล้วแหละครับทุกคน <coughs> คิดถึงพี่ปอนมาเอนจิเนียร์ นานมากสวัสดีน้องจา อาร์ วี แอล เอส เอส ด้วยนะครับ วันนี้ไม่แจ้งเตือนอ๋อวันนี้ไม่แจ้งเตือนเหรอ ไม่เตือนนะแม่แก้มเตือนอ๋อเหรอแสดงว่าจริงๆมามันน่าจะเตือนแบบเตือนน้อยๆอ่ะทุกคนเตือนบางคนอะไรเงี้ย เพราะว่าไม่ค่อยได้ไลฟ์บ่อยปะเกี่ยวปะ แต่เอาจริงปะถ้าแบบ ถ้าแบบ อืมอะไรก็ไม่ได้หรอกประมาณนี้แหละ ไปวัดคนเดียวดูแบบดึกๆ เดี๋ยวนะแม่แก้มให้ปอยไปวัดคนเดียวอุ้ยขอบคุณโอ้โหยให้พวงมาลัยจริงด้วยบี บีทำไมบีน่ารักอย่างเงี้ยเนี่ย นี่บีงอเขาใช่ไหมบี ขอพวงมาลัยก็ได้พวงมาลัยจริงๆนะขอบคุณพี่หนึ่งด็อกเตอร์นาราสมีเข็มเมืองด้วยนะครับ <coughs> ไปวัดคนเดียวดูแบบดึกๆนะปอยแม่แก้มปอยอยากจะบอกว่า แค่เดินห้างคนเดียวไม่กล้าอะไรแม่แก้มให้ไปวัดคนเดียวตอนดึกๆซะแล้ว งงมากนี่พิมพ์ข้อความยาวมากใน ไอ จี แต่พี่ปอยไม่เห็น แต่พี่ไปพี่เปิดดูนะ ในไหนจ๊ะน้องอิง ในในใน direct ไอ จี หรอ พี่ปอยมานานยังสักแป๊บหนึ่งแหละครับน้องไอวาเป็นไง จำได้เลยเป็นไงแค่ตัว W มาจำได้ว่าเป็นน้องไอวาคิดถึงเจ้าปอยขอบคุณน้ำหวานด้วยนะครับ คิดถึงวันนี้วันนี้เปียกดูหนังเรื่องอะไรโอ้โห ทำไมชื่อเท่จัง เติมเต็มหยุดจีบเรานะคะเรามีแฟนแล้วชื่อ เอ็น เจ ดี พร้อม โอ้ยขำไม่ไหวแล้วขนมน่ารักปะขนมน่ารักทุกอันเลยครับทุกคนปอยอยากจะบอกว่าขนมเนี่ย ขนมเนี่ยปอยเมื่อคืนเนี่ยปอยซัดไปประมาณ ใช้คำว่าซัดเลยนะเพราะว่าแบบ อยู่ดีสะดุ้งมาตอนตีสองแล้วแบบโอ้ยหิวข้าวมากแล้วก็แบบไม่รู้จะทำอะไรก็เลยไปแกะขนมของทุกคนกินนะครับอยากจะบอกว่าอร่อยทุกอย่างเลยนะครับทุกคน ไลฟ์รอแป๊บกำลังกลับขอเวลาสามทุ่มโอ้โหเดี๋ยวปอก็ไปนะครับทุกคนเดี๋ยวปอว่าจะไปเออไปเดินลู่ซะหน่อยนะครับลู่วิ่งแล้วก็ไปยกเวทซะหน่อยนะ ไปไหนแบบว่าไม่ได้ยกเวทแล้วรู้สึกไม่ค่อยดีเลยทุกคนนี่เป็นคนติดเวทนะครับชอบออกกำลังกาย Congratulation นะครับรับไม่ได้ติดงานคิดถึงมากๆขอบคุณนะครับพี่เบบี้แบมนะครับขอบคุณมากๆนะครับ ไม่เป็นไรเลยทุกคนบอกแล้วไงว่าเอาที่ทุกคนว่างปาเข้าใจหมดทุกคนนะครับ พี่ปอยขอเพลงได้ไหมเดี๋ยวจะไปแล้วเด้อทุกคน เคปะ พี่ปอยรู้จักคำว่า อิมินาสกายนานิไหม อะไรนะ อิมินาสกายนานิ พี่ว่าพี่รู้นะเพราะว่าช่วงเนี้ยเออสกายกับนานิเขาจิ้นกันใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมไหนบอกพี่สิว่าพี่ไม่ได้พูดผิด นี่เป็นติ่งคนเดียวไปเที่ยวคนเดียวไปดูหนังคนเดียวตลอดจริงหรอ แต่ต้องลองทำบ้างนะทุกคนแต่เที่ยวคนเดียวเนี่ยแปลว่าคงขอเวลาอีกสักแป๊บนึงละแต่ว่าดูหนังคนเดียวเนี่ยอยากลองอยู่ เป็นวัยเจริญอาหารจริงทุกคนอยู่ดีก็หิวอ่ะ พี่ can you save you are right today want to post in it on my Facebook I did not record you are greeting โอ้เซฟยังไงทุกคนเซฟได้เหรอ <coughs> you you can record now and and I I เออ I can wish you again โอเคนะ I ทำได้นะ เอาไหม รอกลับไทยเดี๋ยวแบกขนมไปให้พี่อินไม่ต้องเอาให้ปอยต้องห่วง ได้เลยครับแม่ ได้เลยครับพี่แพทจัดมาเลยขอช่ำๆเลยอ่ะขอแบบ คิดแคทอะไรเงี้ยเอาแบบอร่อยอร่อยเลยแม่ไอ้พี่ <laughs> สลับกันแล้วแม่พี่แม่พี่ หยุดตัวหนาก่อนมันหนาขนาดนั้นเหรอทุกคนมันดูอ้วนขนาดนั้นเหรอ รักมากนะอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ป หกจนตอนนี้ขึ้นม ห้า ต้องรู้สึกไงเนี่ยทุกคน ฉันต้องรู้สึกไงเนี่ย กรีดอิมินิสกายนานี้โอเคพี่พรุ่งนี้มาเลยสามทุ่มได้เดี๋ยวเดี๋ยววันไหนมามามาประมงเดี๋ยวมาบอกนะครับทุกคนนะเดี๋ยวบอกใน ไอ จี เหมือนเดิมแล้วกันนะโอเคปะ โอเคไหม เดี๋ยวให้ดู sample ก่อน ไม่จะบอกว่ามันดีมากทุกคนดีจริงๆ sample นะ แต่แต่อยากจะบอกว่าบางตัวเนี่ยคือมันเป็นเป็นเป็นแบรนด์ที่แบบว่าเป็นแบรนด์ที่แพงแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยปอยไม่ได้ปอยแบบ ไปเรียนจีนแล้วก็ไปซื้อของที่แบบว่า ก๊อป A บวกมานะครับทุกคนไม่ได้ของแท้นะแต่ว่ามันเป็นงานดีทุกคนแล้วก็ราคาราคาถือว่าถือว่าไม่ได้ถูกเลยทุกคนถือว่าไม่ได้เป็นงานก๊อปแบบ ก๊อปไม่ดีอะทุกคนเดี๋ยวให้ดูอ่ะ sample นะ sample นะทุกคนจะตะลึงในงานจีนที่ปอยไปเรียนนะครับทุกคนนะอยากจะบอกว่าปังปุริเย่มากนี่ อันนี้คือ Off-White นะครับทุกคนนะแต่เป็นของปลอมนะครับทุกคนนี่ นี่จ้ะ มันแต่ว่ามันเป็นของปลอมที่แบบว่า A บวกทุกคนเป็นของปลอมงานดีอะอันนี้ไม่เสื้อกันหนาว แทบไม่ได้ใส่เลยใส่แค่ตอนอยู่จีนเอ้ยไม่ได้อยู่จีนมั้งจำไม่ได้แล้วทุกคนแต่อยากจะบอกว่าเป็นของก๊อปจำได้แค่ว่าเป็นของก๊อปแล้วก็เป็นงาน A บวกแน่นอนนะครับทุกคน อย่างเงี้ยเหมือนว่า แล้วก็มีคอด้วยนะทุกคนครบองค์ประกอบเลยอะแต่ไม่มีถุง ถุงหายหมดแล้ว อันนี้ก็ <laughs> แต่เป็นของก๊อปนะครับทุกคนนะ มีหลายตัวมากที่เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนะแต่ของแท้ก็มีนะครับทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเป็นไงปอยมามาบอกนะครับทุกคนเดี๋ยวโพสใน ไอ จี เหมือนเดิมเคลียร์ปะ เดี๋ยวปีหน้าหนูไปกรุงเทพแล้วโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันนะน้องไอวานะเคลียร์ปะสักวันหนึ่งเราต้องได้เจอกัน โอเคพี่ thank you thank you นะครับ thank you จ้ะ คืนนี้ฝันดีนะครับทุกคนนะเอามาชิมลางสักสามตัวมาโอ้โหขนาดนั้นเลย พี่ปอยก่อนนอนขอสี่ท่าด้วยได้ไหมครับ <coughs> สี่ท่าเหรอได้มา หนึ่งสองสาม ยากมากอ่ะท่าที่หนึ่ง หุยโปแตกใส่ฟิลเตอร์ที่ปากทุกคน เห็นเลยอ่ะ เห็นเลยอ่ะเนี่ยไปเลย เห็นเลยว่าใส่ฟิลเตอร์ อ่ะทุกคนเดี๋ยวไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคนนะวันนี้ก็ฝันดีนะครับแล้วเดี๋ยวปอยโพสใน ไอ จี เหมือนเดิมนะครับว่าจะไลฟ์ประมงวันไหนนะจ๊ะอยากได้ใส่ไปดูฮอกกี้ได้เลยเดี๋ยวไว้มาประมงนะของน้องไอวาราคาอยากจะบอกว่าราคาถูกจริงๆนะเปิดเปิดถูกมากอยากพูดชื่ออจอให้แอปให้เรียกแอปลุงโอเคครับแอปลุง คืนนี้ฝันดีนะจ๊ะทุกคนบ๊ายบายจ้ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบายครับ สวัสดีปลอย <laughs> จะไปแล้วครับทุกคน ฝันดีจ้ะ บ๊ายบายครับฝันดีนะครับทุกคนนะพี่แพทฝันดีครับบ๊ายบายจ้ะบ๊ายบายพี่โตโต้พี่โตโต้สวัสดีครับพี่โตโต้ซิลล่า วันนั้นไม่ถ่ายรูปน่าจะเป็นคนเดียวที่ไม่ได้ถ่ายรูปกับปอยคือพี่โตโต้ซิลล่าที่ปอยจำได้นะครับเป็นคนเดียวเท่านั้นที่ไม่ได้ถ่ายรูปด้วยกันใช่ไหมพี่โตโต้ จำได้เลยเพราะปอยชวนพี่โตโต้พี่โตโต้บอกไม่เอา ฝันดีจ้าบ๊ายบายครับบ๊ายบายจ้า <coughs> ฝันดีครับทุกคนบ๊ายบายครับ ท่านน่าถ่ายคนอื่นมากกว่าเสียใจมากเราควรมีรูปคู่กันน่ะจริงๆนะใส่เสื้อปอยมาจนแบบ ปอยอยากให้เสื้อเสื้อเสื้อที่ปอยทำแบบ พอเห็นพี่โตโต้ใส่แบบตลอดเลยแล้วแบบ ประทับใจมากจริงๆแต่พี่ไม่ถ่ายรูปกับปอย ไม่ <laughs> เป็นไรเราเล่นเราเล่นฝันดีนะคะฝันดีจ้ะไปแล้ว